ณ เก้านาฬิกา นำเสนอ คติธรรมคำสอนของหลวงพ่อคำเขียน สุวณฺโณ จากหนังสือ ตถตา จะตายก็เป็นเช่นนั้นเอง เรื่อง คิดเห็น รู้เห็น พบเห็น แต่ก่อนเราไม่รู้ นึกว่าเป็นตัวเราทั้งหมด เราคิดไปว่าเป็นกู เป็นของตัวเราทั้งหมด ไปข้อง ไปติด ไปหลง ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ ไม่ค่อยถูก เป็นกูไปเสียทั้งหมด พอมาเห็นเข้าจริงๆ มันเป็นอันหนึ่ง มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นของที่มีอยู่ เป็นอยู่ พอเห็นแล้วก็วางไว้ตรงนั้น มันก็ผ่านไป เหมือนกับว่าไม่เป็นธุระอีกแล้ว มันเห็นของจริง มันมีอยู่จริง เวทนาก็มีอยู่ เวทนาเป็นเรื่องของเวทนา จิตที่มันคิด ก็เป็นอันหนึ่ง ตัวรู้ตัวเห็นมันก็เป็นอันหนึ่ง อะไรที่มันเกิดขึ้นกับจิตใจที่มันเป็นคู่ เป็นธรรม เป็นอกุศล เป็นกุศล มันก็มีอยู่จริงนี่ เราก็เห็น พบเห็น จ้าเอ๋กับมัน พบแล้วผ่านไปแล้ว ทีนี้เราก็บอกได้ว่ามันเป็นอะไร ว่ามันเป็นอันนั้น มันเป็นอันนี้ เราก็ผ่านได้ ดูไปมีความรู้สึกตัว ดูไปเรื่อยๆ ดูกายไปเรื่อย มีความรู้สึกตัวที่กายขึ้นไปเรื่อยๆ ดูไปมันก็เห็น บางทีดูกายไปมันก็เห็นคิด อันเคลื่อนไหวอยู่นี่เป็นอันหนึ่ง อันที่คิดไปโน่นเป็นอันหนึ่ง ความรู้สึกตัวนี่อันหนึ่ง มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ ดูไปมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ อุปมาคล้ายกับว่ามันมีของสามอย่าง ดูไปดูมานะ ตัวรู้สึกตัวนี่อันหนึ่ง ตัวเคลื่อนไหวอยู่นี่อันหนึ่ง อันคิดไปโน่นก็อีกอันหนึ่ง ดูไปดูมา เห็นไป ตามันก็คม ภาวะที่ดูมันก็พัฒนาของมัน ภาวะที่ดูมันพัฒนาของมัน มันก็รู้อยู่ เห็นไวๆ ทันตานี้มันรู้ทัน มันรู้ทันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดูไปดูมาความรู้สึกตัวนี่มันทันทันกัน คล้ายๆว่ามันไปจ้าเอ๋ มันไปพบเห็น มันไปพบเห็นเข้า ไม่ใช่คิดเห็น ไม่ใช่รู้เห็น ความรู้เห็นกับความพบเห็นก็ต่างกัน คิดเห็นก็ไกลหน่อย รู้เห็นก็ใกล้เข้ามานิด พบเห็นนี้มันจะเอ๋กันเข้าไปเลย ที่เคลื่อนอยู่นี่ ที่นั่งอยู่นี่ มันเป็นดุ้นเป็นก้อนอยู่นี่ มันเป็นรูปนะ มันเป็นรูปธรรม มันรู้จักคิดที่มันสั่งให้มันลุก ให้นั่ง ให้เดิน ให้เคลื่อนให้ไหวอยู่นี่ มันเป็นนามธรรม คือจิตใจที่มันรู้อะไรนั่นแหละ ที่แท้ก็คือกายกับใจนั่นเอง